สวัสดีครับ มื้อนี้คิดอยากกินหยังเผ็ดๆนะครับกับน้ำอะไรเย็นๆนะครับผมมาครับตำซั่วสามสิบกลีบนะครับผมอ่าใส่พริกกระเทียมลงไปนะครับอ่ามักเผ็ดหลายก็ใส่หลายนะครับเราก็จะตำแบบให้มันหยาบพอดีนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผมก็สิเสริมเผ็ดไปอีกครับพริกป่นนะครับผมอ่าแต่งสีไปอีกนะครับ น้ำปลาร้าสองทัพพีครับอ่า น้ำตาลครับผมตามด้วยผงนัวครับ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะครับผมอ่าใส่ไปครับบักนาวครับเทิงบีบเทิงบ่บีบนะครับใส่ไปเป็นเปียงครับให้มันหอมแล้วก็คันมันขาดเปรี้ยวเราก็ใส่ตัวนี้บีบเพิ่มได้นะครับใส่บักเขือลงไปครับผมอ่าโคเล่โคเล่สักหน่อยหนึ่งครับซิมเบิ่งครับขาดรสหยังก็เติมลงไปนะครับผมอ่าผมก็ซิมเบิ่งว่าเอ้ยขาดน้ำตาลออกหวานนิดนึงครับนี่ครับ สามรสนะครับ อ่าเปรี้ยวนำแล้วมีหวานนิดแล้วก็เค็มนัวนิดนึงนะครับอ่า ใส่ข้าวปุ้นลงไปหน่อยหนึ่งครับผมสีสันนี่น่ากินมากครับผมเหยาะๆลงไปครับให้เส้นมันแตกออกจากกันจักหน่อยหนึ่งนะครับตามด้วยสามสิบกลีบของเรานะครับก็ทำความสะอาดแล้วก็ลวกมาแล้วนะครับ มาครับบักเขือราชินีครับแล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับอื้อหือหอมครับตอนนี้ นี่ครับโคเล่โคเล่ไปครับอื้อหือ หอมอีหลีพี่น้องพากไปน้ำลายสออีกแล้วนะครับเบิ่งครับหน้าตาอื้อหือ นี่ครับนี่ครับ โอ้ยโอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยเป็นไดหอมหอมครับแซ่บตะนายครับซิมเบิ่ง
นี่ครับ ตำสไบนางแซ่บๆเผ็ดๆ ตำซั่วครับตำซั่วมีเส้นข้าวปุ้นเล็กน้อย นี่อุ้ย อื้อหือ สามรส อื้อหือ สุดยอด อื้อหือ ไปลองให้ดูครับแซ่บ